กล้องวงจรปิดประหยัดพลังงานนะคะ จะมีประเภทไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ กล้อง Smat Hybrid Light นะคะ จะเป็นกล้องวงจรปิดที่มีระบบไฟแบบไฮบริดเลยค่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัยแบบอัจฉริยะมาให้ รวมถึงฟังก์ชันของกล้องวงจรปิดแบบ CCTV นะคะ สามารถใช้กับระบบไฟได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าสถิตหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นรุ่น DS2CD1147G2HLIU เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ตัวเลนส์กล้องจะเป็นแบบ 2.8 มิลลิเมตรค่ะ ลักษณะกล้องรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบกล้องโดมเลยค่ะ ไฟแบบไฮบริดนะคะ ความละเอียดภาพอยู่ที่ 4 ล้านพิกเซล สามารถตรวจจับคนหรือยานพาหนะได้เลยนะคะ มีเทคโนโลยี H265 ได้ด้วยค่ะ ใส่ memory card อยู่ที่ 512 กิกะไบต์นะคะ แล้วก็ป้องกันการกันน้ำกันฝุ่นรวมถึงป้องกันการโจรกรรมต่างๆ ด้วยค่ะ รุ่นที่ 2 นะคะ จะเป็นรุ่น DS2DE 2C 200 SCGE นะคะ ความละเอียดภาพ 2 ล้านพิกเซลนะคะ เวลาบันทึกภาพเนี่ยจะมีความคมชัดมากๆเลย เพราะว่าตัวกล้องรุ่นนี้นะคะ มีเทคโนโลยีแบบ TDDNR แล้วก็ DWDR เลยค่ะ บันทึกข้อมูลการใช้งานนะคะ ลงในระบบคลาวด์เลย เราสามารถควบคุมจัดการผ่านระยะไกลได้ด้วยนะคะ กล้องรุ่นนี้นะคะสามารถใช้กับ micro SD สูงสุดถึง 256 GB เลยค่ะ เหมาะสำหรับการติดตั้งภายนอกอาคารนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น DS2CE 10DF3TLFS นะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบเลนส์กล้อง 2.8 มิลลิเมตรเลยค่ะ ตัวกล้องนะคะจะเป็นแบบขนาดเล็กเลย แล้วความละเอียดภาพ 2 ล้านพิกเซลนะคะ บันทึกภาพสีได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ระบบไฟแบบไฮบริดนะคะ บันทึกภาพได้อย่างชัดเจนด้วย แล้วก็มีระบบอินฟราเรดแล้วก็ระบบแสงสีขาวถึง 20 เมตรเลยนะคะ ตัวกล้องรุ่นนี้นะคะ มีพอร์ตสลับถึง 4 สัญญาณเลย แล้วก็ยังกันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนะคะ ตัวที่ 4 นะคะ จะเป็นรุ่น DS2CD1347G0L นะคะ รุ่นนี้เลนส์กล้องแบบ 4 มิลลิเมตรค่ะ ความละเอียดภาพ 4 ล้านพิกเซลนะคะ มีเทคโนโลยี H265 แล้วก็บันทึกภาพสีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีความคมชัดมากๆเลยค่ะ แถมยังกันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นกล้อง Smart Hybrid หลายรูปแบบต่างๆเลยนะคะเผื่อใครสนใจทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือใครอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนนะคะ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยค่ะ วันนี้น้ำฝนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ